ค่ะ ก็คลิปนี้นะคะ เราจะมาสอนในส่วนของที่เป็นระบบนะสำหรับเงินอุดหนุนนะคะ ทั่วไปกับเงินอุดหนุนและระบุวัตถุประสงค์ของเราก็จะเริ่มต้นด้วยที่เมนูการรับแจ้งเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ ก็คลิกบันทึกการรับแจ้งไปนะ แล้วก็แจ้งวงเงินนะคะ อันนี้สมมุติว่าเป็นค่าเช่าบ้านครูนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วตรงนี้จะมีให้เลือกซึ่งมันจะไปลิงก์เหมือนกับตอนที่เราต้องก่อนกดปิดบัญชีปี หกสาม นะคะ ทีนี้เราก็ต้องเลือกแล้วว่าเป็นเงินอุดหนุนทั่วไปที่มิต้องจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีนะคะ รับแจ้งวงเงินนะ สมมุติว่าเดือนนี้เป็นเดือนตุลา เราก็จะ รับแจ้งเท่าที่เราจะจ่ายจริง สมมุติว่า สี่พัน นะคะ เสร็จแล้วก็มาจัดสรรเข้าแผนงาน อันนี้เหมือนเดิมนะ ก็ขอทำไปแบบไวๆนิดนึงแล้วกันนะคะ ค่ะ พอเรารับรับแจ้งเสร็จแล้วนะ เราก็จะไปทำฎีกานะคะ ทำฎีกาจ่ายออกไป เลือกแผนงานงานให้ตรงนะ กับที่เรารับแจ้งเอาไว้นะคะ สมมติว่าจ่ายให้นางสดใส ทดสอบ สี่พัน บาท เลือกแหล่งเงินนะคะ อันนี้เราก็ต้องเลือกแหล่งเงินอุดหนุนระบุวัตถุประสงค์นะคะ ทางหน้าที่จ่ายไม่มีก็ใส่ศูนย์ไปนะคะ เลื่อนลงมาแล้วก็กดคำนวณ เสร็จแล้วเลือกหัวหน้าหน่วยงานผู้เบิกนะคะ เลือกแล้วนะคะ ก็ใส่หน่วยงานผู้เบิกไป โอเค กดบันทึกไปนะคะ จะได้ตัวที่เป็นพิมพ์นะคะ ฎีกาออกมา เราก็สั่งพิมพ์ฎีกาออกไปนะคะ อันนี้เอาแบบไม่ซื้อจ้างก่อนนะคะ แล้วเราก็ไปตรวจรับฎีกา ค่ะ ขั้นตอนที่ตรวจรับฎีกาก็ติ๊กติ๊กบันทึกเหมือนเดิมแล้วก็ระบบจะพาไปที่หน้าตั้งหนี้ให้เราเองอัตโนมัตินะคะ ตรงนี้เราไม่ได้มีหักหน้าที่จ่าย เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องเลือกนะคะ เสร็จแล้วก็มากดปุ่มเลือกบัญชีนะคะ เดบิตนะคะ ก็เลือกหมวดค่าใช้จ่ายไป ด้วยความที่เป็นค่าเช่าบ้านของครูนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่เลือกค่าเช่าบ้านนะ เราจะต้องไปตามหาที่เป็นค่าใช้จ่ายระหว่างหน่วยงานนะคะ เป็นตัวนี้ กดตกลง เสร็จสิ้นไปนะคะ ซึ่งเมื่อคลิปที่แล้วเราบอกไปว่าตอนที่เราทำใบผ่านรายการตั้งหนี้จะต้องเกิดใบผ่านรายการบัญชีทั่วไปใช่ไหมคะ แต่ว่าในระบบเนี่ยจะทำให้อัตโนมัติในส่วนที่เป็นใบผ่านรายการบัญชีทั่วไปนะคะ แล้วก็เลือกผู้จัดทำได้เลย ค่ะ เสร็จแล้วกดบันทึก ก็จะได้ตัวนี้ออกมานะคะใบผ่านรายการตั้งหนี้ แต่พอเราพิมพ์นะ พอเราพิมพ์ค่ะ เลื่อนลงมาเนี่ยค่ะ ก็จะมีสองตัวละ เห็นไหมคะ จะเป็นใบผ่านรายการตั้งหนี้ แล้วก็เป็นใบผ่านรายการบัญชีทั่วไป ซึ่งเราบอกแล้วว่านะตอนที่เราทำยังไม่ได้เงิน พอยังไม่ได้เงินเนี่ย ระบบเขาก็จะไปตรวจดูละว่าเราไม่ได้เงินใช่ไหม เขาจะเดบิตรายได้ค้างรับจากรัฐบาลให้เราเองเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขั้นตอนนี้สำคัญมากแล้วนะคะสำหรับปีที่เราจะต้องทำต่อไปในปีหกสี่นะคะ คนที่ทำรับต้องทำให้เป็นปัจจุบันเลยนะคะ เพราะอะไรถ้าเกิดว่าจริงๆแล้วต้องรับเงินแล้วนะ แต่ว่า คนที่ทำรับเนี่ยยังไม่ได้รับเงิน คนจ่ายก็จ่ายออกไปตามงวดเวลาที่จะต้องจ่ายเงินเดือนใช่ไหม ตัวนี้จะกลายเป็นเกิดรายได้ค้างรับ ทั้งๆที่จริงๆแล้วถ้าเราได้รับเงินแล้วเนี่ย ตัวขาเดบิตจะต้องตัดออกจากเงินรับล่วงหน้าประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ดูดีๆนะคะ ปีนี้นะ หกสี่นะ เราจะ ทำแบบข้ามไปข้ามมาไม่ได้นะคะ เพราะว่าการบันทึกบัญชีเนี่ย ระบบมันอาจจะออโต้ให้บางส่วนเลือกเองบางส่วนเนี่ย แต่ในส่วนนี้เขาออโต้ให้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูดีๆนะ นะคะอ่ะ มีผลต่อการบันทึกบัญชีนะคะ ตรงนี้นะคะอ่ะทีนี้เราลองไปทำเช็คต่อนะคะ แล้วเดี๋ยวจะไปรับเงินให้ดูแบบรับเงินที่มันได้รับเกินมาในของหนึ่งเดือนนะคะ ไปจัดทำเช็คสักครู่หนึ่งนะ อ่ะเลือกตัวนี้ขึ้นมาทำเช็คนะคะ อ่ะแล้วก็ทำเช็ค นะ กดเพิ่มไป อ่ะเรียบร้อยละ ก็มายืนยัน จับคู่เช็คเรียบร้อยกับฎีกานะคะ แล้วก็ไปทำรายงานการจัดทำเช็ค อันนี้ติ๊กเลือกด้านหน้านะคะ กดมาบันทึกได้เลย ค่ะ ก็จะได้เป็นรายงานการจัดทำเช็คมาละ เราก็ไปอนุมัตินะคะ ไปอนุมัติรายงานตอนที่ผู้บริหารเขาเซ็นเช็คแล้วนะคะ กดอนุมัติรายงาน กดบันทึกนะคะ เรียบร้อยนะ ซึ่งจริงๆแล้วพอเราทำฎีกาหรือว่าตรวจตั้งหนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็ควรจะส่งข้อมูลตัวนี้ให้กับทางศูนย์เด็กหรือว่าโรงเรียนนะคะ เพื่อให้เขาเนี่ยไปรับรู้รายการที่เป็นค่าเช่าบ้านของเขาคู่กับรายได้ระหว่างหน่วยงานนะคะ จะได้ลงบัญชีได้แบบว่าถูกต้องนะ อ่าเดี๋ยวขอจ่ายเช็คแป๊บหนึ่งนะคะ เลือกวันที่รับนะคะ สมมุติว่าเป็นวันนี้ละกันเนาะ อาจจะไม่ตรงกับความเป็นจริงนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะ นะคะ จะได้ใบผ่านรายการมาสองอันนะคะ ก็เป็นใบผ่านออโต้ที่เป็นคู่เงินกระแสกับออมทรัพย์นะ แล้วก็เป็นตัวที่เราตัดเงินออกไปนะคะ กับใบสำคัญค้างจ่ายอื่นนะ แล้วก็ทีนี้มารับเงินค่ะ รับเงินก็ไปที่บันทึกการรับเงินเหมือนเดิม แผนงานเนี่ยเลือกให้ถูกต้องนะคะ ค่าเช่าบ้านนะคะ รับแจ้งปีหกสี่นะคะ หน่วยงานที่จัดสรร กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะคะ รับเงินครั้งนี้สมมุติว่า หมื่นสองพัน นะ ค่าปรับไม่มีนะคะ รับเงินค่ะ อ่า อ๋อ ต้องรับแจ้งเพิ่มด้วย ขออภัยนิดนึง ตอนรับเงินนะคะ ค่าเช่าบ้านครู แปดพัน นะคะ เพื่อให้ได้ หมื่นสองพัน เท่าที่เราจะรับเงินนะคะ จัดสรรเข้าแผนงาน เราจะรับเงินมากกว่าที่รับแจ้งเนี่ย มันจะไม่ได้นะ เราก็จะไม่ แจ้งวงเงินไว้เกินจนเกินไปนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวก็จะมีปัญหาตอนสิ้นปีต้องมานั่งลดวงเงินรับแจ้งอีกนะคะอ่ะเราแจ้งจัดสรรเรียบร้อยแล้วทีนี้ไปรับเงินนะคะ ก็จะมีเงินให้เรารับละ ค่ะหน่วยงานที่จัดสรรนะคะกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น เนาะ อ่ะ รับเงินครั้งนี้นะคะ หมื่นสองนะคะก็ตอนนี้ก็วงเงินจะมาแล้วนะคะ ให้เราได้รับเงินได้นะ แล้วก็กดรับเงินนะคะกดรับเงินแล้วก็ออกหลักฐานการรับเงินนะคะ ซึ่งตอนนี้เราจะเลือกเงินที่เป็นเงินโอนนะคะเพราะว่ายังไงเขาก็โอนเงินให้เราแน่ๆแหละเนาะเราก็เลือกธนาคารที่เขาโอนเงินเข้าให้เรานะคะ หมื่นสอง ตกลงค่ะ เรียบร้อยนะก็พิมพ์หลักฐานการรับเงินไป เสร็จแล้วลองไปลองทำใบนำส่งกับใบสำคัญสรุปดูนะคะ ตัวนี้ ว่าเดี๋ยวบัญชีเขาจะลงให้เรายังไงนะคะ ก็ ทำใบนำส่งแล้วทำใบสำคัญสรุปนะคะ ทำใบสำคัญสรุปอันนี้ไม่มีเงินนะคะไม่มีเงินฝากแล้วก็เลื่อนลงมาใส่ตรงนี้ศูนย์ได้เลย จัดทำใบสำคัญสรุปนะคะ กดตกลงและจัดทำใบผ่านรายการรับเงินค่ะ รอระบบสักครู่นะคะ มาแล้วนะคะก็ตรงนี้นะคะพอเลื่อนมาที่เป็นใบผ่านรายการรับเห็นไหมคะเขาก็จะแยกให้เลยนะระบบจะแยกให้เลยว่าตอนที่เราลงบัญชีนะเครดิตก็คือล้างรายได้ค้างรับที่เราได้จ่ายค่าเช่าบ้านครูไปแล้วนะคะ สี่พัน แล้วก็เป็นรับล่วงหน้าอีก แปดพัน นะคะซึ่งถ้าเราทำฎีกาออกไปนะคะในเดือนถัดไปเนี่ยตอนที่ทำใบที่ระบบทำใบผ่านรายการบัญชีทั่วไปเนี่ยเขาก็จะล้าง ตัวที่เป็นรับล่วงหน้าแทนแทนที่จะรับรู้ค้างรับนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้อย่างที่เห็นเลยก็คือสำคัญมากนะเพราะฉะนั้นต่อไปด้านรับด้านจ่ายก็คือเราต้องทำให้สัมพันธ์กับสิ่งที่เราได้รับเงินหรือจ่ายเงินจริงๆนะคะไม่งั้นระบบก็คือลงบัญชีให้ผิดไปเลยนะแล้วเราก็จะต้องเจอตรวจสอบแน่ๆนะคะอ่ะทีนี้ลองไปดูที่เป็นการรับแจ้งเงินอุดหนุนอ่ะระบุวัตถุประสงค์นะคะ แจ้งวงเงินนะคะอ่ะเงินอุดหนุนเฉพาะกิจนะสมมติว่าเอาเป็น โครงการก่อสร้างถนนละกันนะคะโดยมากเราก็จะสร้างถนนกันนี่แหละคสลหมู่ หมู่ที่สองละกันเนาะ หมู่ที่สองนะคะ ตรงนี้ก็ต้องเลือกให้ถูก ลักษณะของมันเนาะ ก็เป็นเงินอุดหนุนเฉพาะกิจนะคะ สมมุติว่าได้ใบแจ้งมาว่าให้ล้านหนึ่งนะคะ กดบันทึกไป นะ แล้วก็จัดสรรเข้าแผนงานนะคะ จัดสรรเงินเข้าแผนงาน เราก็จะเลือกละแผนงานงานของเรานะคะ Copy มาได้ นะคะหนึ่งล้านกดบันทึกไปนะ เสร็จแล้วในความเป็นจริงเราก็จะไปทำซื้อจ้างนะคะ ซึ่งเดี๋ยว ผู้สอนขอไปทำซื้อจ้างก่อนเดี๋ยวกลับมาเจอ ค่ะก็ได้ไปทำซื้อจ้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวมาตรวจรับกันนะไปที่ ตรวจรับเพื่อตั้งหนี้นะคะ เพราะว่านี้เราจะได้ตั้งหนี้จากที่เราได้ทำซื้อจ้างนะคะ ก็ไปที่เมนูบันทึกตรวจรับเพื่อตั้งหนี้ แล้วก็บันทึกจัดซื้อจัดจ้างจากระบบ อี จี พี นะคะ เลือกเลขที่สัญญานะที่เราทำขึ้นมา ของอดตัวนี้นะคะที่เราได้บอกไปแล้วว่าต้องเลือกด้วยตั้งแต่คลิปที่สอน ทำซื้อจ้างจากเงินงบประมาณนะคะ วันที่ส่งมอบ เราก็ใส่วันที่ส่งมอบไป วันที่ตรวจรับ นะคะ งวดอันนี้ก็ใส่ไปด้วยนะคะว่าเราส่งมอบงานงวดที่เท่าไหร่แล้วก็ติ๊กด้านหน้านะคะ แผนงานงานแล้วก็ใส่จำนวนเงินที่เราตรวจรับในครั้งนั้นนะคะ สมมุติว่าแบ่งครึ่งแล้วกันเนาะ ห้าแสน ห้าแสน นะคะ แล้วก็บันทึกไปผ่านรายการตั้งหนี้ นะคะ เลื่อนลงมา เลือกบัญชี ตรงนี้เราต้องเลือกเป็นงานระหว่างก่อสร้างนะคะ เพราะว่าเราสร้างถนน ห้าแสนบาท ตกลง กดเสร็จสิ้นไป นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมาตรฐานใหม่เนี่ยเราต้องลงเป็นงานระหว่างก่อสร้างแล้ว เพราะฉะนั้นในหนังสือสั่งการที่เราเพิ่งสั่งออกไปนะคะวสามศูนย์สองศูนย์นะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า กันยานะ ก็เลยบอกว่าถ้าปีที่แล้วปีหกสามเนี่ยมีงานที่เป็นลักษณะเนี่ยคือเป็นการก่อสร้างถนนแต่ว่ามันข้ามปีแล้วเราก็ได้จ่ายเงินไปแล้วบางงวดบางส่วนสมมุติว่าทำสองงวดอย่างเงี้ยงวดที่หนึ่งจ่ายไปแล้วตั้งแต่ปีหกสามแล้วก็งวดที่สี่เนี่ยมาจ่ายในปีนี้ไอ้งวดที่สองมาจ่ายในปีนี้งวดที่สองเนี่ยตอนที่เราตรวจรับพัสดุเนี่ยมันต้องเข้าสู่กระบวนการที่เราต้องมาทำเลือกบัญชีเป็นงานระหว่างก่อสร้างนะคะแต่ว่าตัวที่ได้จ่ายไปแล้วในหกสามอ่ะเราก็เลยได้สั่งการไปว่าจะต้องไปทำใบผ่านรายการบัญชีตรงนี้เนี่ยค่ะปรับปรุงงานระหว่างก่อสร้างโดยเดบิตงานระหว่างก่อสร้างเครดิตเงินสะสมขึ้นมานะคะเพื่อที่ตอนที่ เราส่งมอบงานเสร็จงวดสุดท้ายแล้วเนี่ยจะได้กลับรายการงานระหว่างก่อสร้างเป็นถนนได้ทั้งหนึ่งล้านบาทเท่ากับที่เราทำสัญญานะคะ ก็จะเป็นตัวนั้นนะเหตุผลว่าทำไมถึงจะต้องไปตั้งนะคะ อันนี้เราก็เลือก ตำแหน่ง ตกลงนะคะเลือกผู้จัดทำ ผู้จัดทำจะต้องเป็นเราเนาะ ลืมไปนิดนึงนะคะ สมมตินะคะสมมติแต่จริงๆก็อาจจะเป็นนักวิชาการเงินและบัญชีแหละนะแล้วก็กดบันทึกไปนะคะ ก็ตรงนี้เขาก็จะให้เราดูว่าที่เราทำไปผ่านรายการตั้งหนี้ไปเนี่ยถูกต้องนะ งานระหว่างก่อสร้างนะคะสั่งพิมพ์แล้วก็ตรวจรับใบผ่านรายการตั้งหนี้นะคะเลื่อนลงมานะคะเราจะเห็นใบผ่านที่เป็นใบผ่านรายการบัญชีทั่วไปที่ระบบทำให้ออโต้แล้วนะคะโดยเขาจะเดบิตรายได้ค้างรับแล้วก็เครดิตรายได้เงินอุดหนุนเฉพาะกิจให้นะคะก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกตอนที่รับแจ้งเนี่ยเลือกรายได้เนี่ยถูกต้องหรือเปล่านะคะค่าเครดิตก็จะมาพันอยู่ตรงนี้ให้นะคะถ้าเราเลือกถูกระบบก็จะลงบัญชีให้เราถูกนะคะลงมาด้านล่างก็จะมีใบผ่านรายการนะคะ ตั้งหนี้กับทั่วไปให้เราสั่งพิมพ์ได้นะคะอันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนที่เป็นเงินอุดหนุนเฉพาะกิจนะคะก็อีกอันนึงก็จะคล้ายกันนะที่เราไม่ได้ทำให้ดูนะคะก็คือในส่วนที่เป็น เงินบ้านเมืองที่ดีนะคะบ้านเมืองที่ดีเนี่ยเราก็มาเลือกสร้าง รับแจ้งก่อนนะคะพอรับแจ้งเสร็จก็ไปรับเงินเพราะว่าลักษณะเงินตัวนี้จะต้องได้รับเงินมาก่อนก่อนที่จะทำนะคะแล้วก็ไปรับเงินระบบก็จะลงไว้ให้เป็นเงินรับล่วงหน้าแล้วพอเราไปทำซื้อจ้างหรือว่าเราไปทำฎีกาจ่ายเงินปกติเนี่ยค่ะไอ้ตัวใบผ่านรายการตั้งหนี้เมื่อสักครู่เนี่ยที่คู่กับใบผ่านทั่วไปเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะลงรายการให้ตามที่เราเลือกเองนะคะแล้วก็รายได้ก็จะตัดกับตัวที่เป็นรับล่วงหน้าเองนะคะอันนี้คือส่วนที่เป็นเงินอุดหนุนระบุวัตถุประสงค์นะคะสำหรับคลิปนี้